ถ้าคุณเล่นลูกสั้นได้ดี ก็จะสามารถทำสกอร์ได้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกมการชิปนะครับ และแน่นอนครับเรื่องของการชิปนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากในกีฬากอล์ฟนะครับ แล้ววันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับโปรภูมิพัชรภูมิปาจารย์นะครับจะมาช่วยแนะนำวิธีการชิปครับ
ก็สำหรับผมเองนะครับ เวลาผมไปแข่งลูกชิปมันสำคัญมากเลยครับโปรชานอย่างเช่นพาร์สี่หรือพาร์สามถ้าเกิดผมต้องการจะ save stroke เวลาพอผม approach ไปแล้วผมไม่ on เพื่อจะ save par เนี่ยผมก็ต้องมีลูกชิปที่ดี เพื่อจะเข้าไปพัตต์สั้นๆ แล้ว tap in
อ่าใช่ถูกต้องเลยครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณชิปเข้าไปอยู่ใกล้ธงเนี่ยมันก็จะทำให้ save ได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
อ่าแล้วพูดถึงเรื่องปัญหาอีกหนึ่งครับโปรภูมิ
ครับโปรชานก็ปัญหาส่วนใหญ่นะครับที่นักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับที่จะเจอก็คือชอบชิปหลังลูกครับ
อืม
กับการที่บางทีเรายืนขากับแบบ position ของบอลไม่ตรง
อืม
ครับแล้วก็เรื่องที่ สาม ก็คือชิปแล้วไม่เคลียร์
อ่าใช่นะครับก็ก็จะมีเรื่องของการ
ครับ
contact ลูกใช่ไหมฮะมีเรื่องของ
ใช่ครับ
ball position
ball position
อ่าใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ชอบชิปหลังลูก
แล้วก็หลังลูก
หรือว่าจะเรียกว่าแบบเวลาชิปแล้วตัก
อ่าใช่ใช่นี่เขาเรียกว่าอาการตักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าเทคนิคที่โปรภูมิจะช่วยท่านนักกอล์ฟได้คืออะไร
ครับ ครับไอตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Chipping Pro นะครับโปรชานซึ่งโปรชานก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ใหญ่มากนะครับ
อืม
แล้วก็มันจะมีเป็นหญ้านะครับ แล้วก็อันนี้ครับมันเป็นตัวลูกศรเนี้ยครับมันเป็นตัวเล็งลาย ซึ่งมันจะขึ้นมาได้ประมาณ สี่สิบห้า องศา
ครับครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นการเล็งเท้าผมก็จะจดขาให้ตรงกับ สอง จุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ hitting zone ก็คือเราวางบอลไว้ตรงนี้ ซึ่งมันจะบอกว่า position ของการ set up chipping มันเป็นยังไง
อ่า
ครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ข้างหลังก็คือเอาไว้กันเวลาพอเราหลังลูกปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเราหลังลูก
อ๋อใช่โอ้โหนี่
ครับ
ตัวเดียวครับท่านผู้ชมใช้ได้หลายอย่างมากนะอ่ะก็คือสั้นๆเนี่ยก็คือไอ้เจ้าตัว Chipping Pro เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการยืนใช่ไหมครับเรื่องของการเล็ง
ใช่ครับ set up
ใช่ไหม set up แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของ ball position ด้วยนะฮะตรงนี้เอ่อซึ่งแล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวเนี่ยเหมือนจะมีไอ้ตัว flap เนี่ย
ใช่ครับ
ที่เอาขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า องศา
ใช่ครับ
นะช่วยเวลาเราชิปเนี่ยจะช่วยเรื่องของมุมเข้า
ใช่ครับ แล้วก็ช่วยเราเล็งด้วยครับ คือรักษาหน้าไม้ว่าเรารักษาไม้ตรงไหมส่งตรงไหม
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจโอ้ตัวเดียวชอบมากเลยนี่ต้องมีสักตัวหนึ่งที่บ้านแล้วอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวลองให้โปรภูมิลองสาธิตให้ดูเลยว่าใช้ยังไง
นี่ครับ เราก็ตั้งก่อนนะครับ เราก็ตั้งไปตามตำแหน่งที่เราอยากจะชิปไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าโอเค
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ดึงอันนี้ขึ้นมา แค่นี้เองครับที่ทำ
โอเค แค่นี้เองใช่ไหมก็คือใช้
ได้แล้ว
loft อะไรครับ
ห้าสิบแปด ครับ
ห้าสิบแปดใช่ไหมอ่าก็คือจะเป็น
ใช่ครับ
sand wedge ก็ได้ lob wedge ก็ได้ใช่ไหมก็อันนี้คือซ้อมแบบไม่มีอ่าลูกกอล์ฟ
ใช่ครับ นี่ครับเราก็จะเห็นยืนเป็นจุด สอง จุดในตำแหน่งที่เรายืนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราก็ยืน
ครับ
set up เท้า พอเรา set up เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะจดนะครับบอลในตรงที่มันบอกว่าเป็น hitting zone
อืม
ครับ จากนั้นเวลาพอเราชิปนะครับ เราก็จะชิปให้มันลงมาเป็นตัวรูป J turn
อ่าอ่า
ครับ เป็นเป็นรูปตัว J นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นรูปตัว
อืม
L มันก็จะลงมาเป็นชันอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะอย่างนี้ เราก็จะหลังลูก
อ๋อ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว J เนี่ยพูดได้ง่ายคือไอตัวสันของ wedge เนี่ยมันจะได้ทำงานถูกไหมหรือที่เขาเรียกว่า
ใช่ครับ
bounce
ใช่ครับ
นั่นเองนะมันก็จะโดนไปปุ๊บแล้วก็จะสอดลูกได้ดี
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าลงมาแบบตัว L ปุ๊บเนี่ยชนทางด้านหลังก็คือเข้ามาจากด้านในมากเกินไปนะฮะใช่อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลองแบบมีลูกกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้เลยครับ พอเราตั้งลูกไปนะครับโปรชานทีนี้เราก็จะเล็งนะครับว่าผมก็จะเล็งก่อนว่าให้ตัวเนี้ยไปตรงหลุมที่ผมต้องการจะชิปไป
อ่าโอเค
ครับ ก็คือลูกศรตัวนี้จะเป็นตัวบอก
โอเค
ครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะเห็นยืนเป็นจุด สอง จุด set up เท้า แล้วก็จะจดบอลในตรงที่มันบอกว่าเป็น hitting zone พอเราชิปนะครับ เราก็จะชิปให้มันลงมาเป็นตัวลูกเจเลย เริ่มชิปได้เลยครับ
อืม contact ลูกดีมากเลย
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยช็อตนี้ก็ไปเหลือประมาณสองฟุตเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา contact ลูกไปแล้วเนี่ยปุ๊บเราชิปเนี่ยปลายไม้เนี่ยก็จะโดนไอ้เจ้าตัว สี่สิบห้าองศาข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่าลูกมันก็ยังออกไปนะไอ้เจ้าตัววัสดุนี้มันก็ทนทานเนาะเพราะว่าเวลาเราโดนนี่เราก็อันนี้ทำจากเป็นเป็นเหล็กใช่ไหมเป็นโลหะแล้วมันโดนปุ๊บเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ตัวตัวใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ มันทนทาน เหล็กใช่ครับ ก็ไม่เป็นไรใช่ครับ
นะแล้วก็แล้วก็ปลอดภัยด้วยถูกไหมมันไม่ได้ไม่ได้สะท้อนมือ
ใช่ครับ ไม่ได้สะท้อน ไม่ได้เด้ง ไม่ได้อะไรครับ
อ่าโอเคโอเคฝากถึงท่านผู้ชมนิดนึงว่าเจ้าตัวนี้มันช่วยได้อย่างไร
ครับโปรชานก็ไอตัว Chipping Pro นะครับก็ช่วยได้ สาม อย่างนะครับ ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องเรื่องของการ aiming
อืม
ครับก็คือเรื่องของการเล็ง เรื่องที่ สอง ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือเรื่องของ set up ครับ เรื่องที่ สาม ก็คือทำให้ท่านผู้ชมชิปได้คมขึ้น
อ่า
ไม่หลังลูก
ครับ
ครับ
ผมขึ้นเนี่ยก็คือเป็นรูปตัว J ถูกไหมครับผมครับ
ใช่ครับ
และแน่นอนเลยนะครับถ้าเราหมั่นซ้อม short game นะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะฮะหรือที่สนามกอล์ฟนะครับไอ้เจ้าตัว Chipping Pro เนี่ยสามารถที่จะทำให้ท่านผู้ชมลดสกอร์ได้แน่นอนไปลองทำดู